อยู่เฉยซะ
เพราะผมกับหลวงพี่ไม่เคยมีอะไรกัน
อย่าไปเอาสถิติมาอันนี้กัน
ผมนี่ยังศรัทธาในตัวเขาด้วย
ผมไม่มีครับพี่พี่พี่ผมไม่มี
แสดงว่าเองนี่ไม่ได้เชื่อถือน้ำยาอาเลยใช่ไหมนี่บอกว่าข้อกฎหมายมันไม่มีตรงไหนหรอก
เนี่ยครับอาก็พูดว่าน้ำยาเนี่ยมันก็ไอ้คำนี้
ไม่ใช่แล้วครับ
เออ
มันไม่ใช่แล้วครับ
เออ
มันอยู่คนละส่วนกันเรื่องน้ำยาเนี่ย
ผมให้เกียรติ
แล้วยังไงมันใช่อ่ะอืม
เออ เนี่ยพี่หลวงพี่ที่เข้าใจเข้าใจผมนะจะพูดฟังคือว่ามันก็คือตอนนี้มันมีหลายๆก๊กบางก๊กก็ว่างุ่นก็ก๊กก็ว่างี้แล้วไปรับหลวงพี่เขาก็ไม่พูดกับผมสักคำเลยแล้วมาเกิดเรื่องอีกแค่เนี่ยแล้วคุณจะทำยังไงก็บอกเอาทางกันอยากสงสัยกันตรวจกันไปเลย
หลักฐานไง เรื่องอะไร
คือเรื่องของเรื่องน่ะมันวันวันวิสาขะมันมันเร่งรัดเข้ามา แต่นี้ครั้งแรกเราพูดกับเองแล้วจะเอาใครค่อยคุยกันอันนี้ถ้าจำได้นะก็วันดีคือดีเขาก็มากันมารถปิกอัพสองคันไปจอดที่ร้าน
มันไม่ใช่ครับ
เอา ก็เราก็ดูดูแล้วเออมันก็ใช้ได้พอใช้ได้แต่ถึงมันจะไม่ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยู่ในขั้นตอนแค่รอบัตรแค่นั้น
ครับ
หลักฐานก็เอาให้กับพระนี้ไปแล้ว
อ่า
ถ้างั้นในฐานะเจ้าคณะ
แล้วใครก็ไปพูดต่างดงต่างดาวอะไร
เออในเมื่อ
ก็นี่เนี่ยนี่ไง
สาวิตรีเป็นเจ้าเป็นอำนาจของเจ้าว่าเมื่อเจ้าว่าไม่อยู่วัดร้างก็ต้องไปหาเจ้าคณะเจ้าคณะก็ดูแล้วทุกคนได้ยินเต็มหูหมดไม่งั้นจะจะพาชาวบ้านไปรุ่นเลยบอกว่าทำไมถึงรับปากแล้วว่าอนุญาตมาก็มา
พระเจ้าครับ ก็เจ้า เจ้าคณะตำบลบอกว่า
แล้วจะมาเมื่อไหร่
ผมไปทำ
ไม่รู้
ยังถาม
บาตร
เรื่อง
ย้ำอีก
เออผมไปทำบาตรผมไม่ใช่ว่าไปเลยที่ไหนอ่ะแหม่โอ้ยไปพูดไปจากัน
อ่า ยังถามย้ำอีกว่าจะมาเมื่อไหร่ ก็ถ้าโทรบอกมาก็มามาคืนนี้เลยว่างั้น
อืม
ก็ตอนเช้ามาก็นี่กันนะ พอดีได้ได้ข่าวก็พอดีท่านนี้เขาก็บอกลุงอีกว่านี่ไปเอากุญแจจะไม่ให้เข้าวัดอีกแล้วอ้าวมันเรื่องอะไรว่างั้นก็เออก็คุยไปแล้ว
ผมไม่ได้ว่าไม่ให้เข้าวัด คือว่าตอนที่พระองค์นั้นพระหมู่อยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้เขาเก็บของหรือซ่อนอะไรไว้อย่างไงผมก็ไม่รู้ก็บอกว่าพระปัญญามาให้อยู่กุฏิก่อนยังไม่ต้องลงนี่ใช่ไหมถ้าเกิดไอ้นั่นมาซ่อนเงินขึ้นมาทำไอ้นู่นไอ้นี่ว่าไอ้นู่นหายคนนี้หายมันก็หนักผมไง
มันซ่อนอยู่แล้ว
อ่าก็นี่ไง
มันซ่อนอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยหลวงพี่ก็ยังเข้าใจแล้วก็พูดอย่างเงี้ย
แต่
เจ้าอะไรว่าเราถลกบาทยังหายเลย
มันซ่อนอยู่แล้ว หลวงพี่
เออก็เนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ใช่ว่าหลวงพี่ไม่
อ่า
ถลกบาทอะ
เคยอยู่นะหลวงพี่
เนี่ย
ไปบิณฑบาต
ก็อยู่มาแล้ว
อ่า
พระ
อยู่ตั้งแต่
หลวงพี่ก็อยู่มาก่อน
บาทหลุดออกจากถลก
ผู้ใหญ่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เลยทำไมหลวงพี่จะไม่รู้ว่าอันไหนซ่อนอันไหนไม่ซ่อน
แล้วใครใครบอก เดี๋ยว ไม่ใครบอกว่า
ใครบอกว่าผมไม่ให้เข้าวัดอะ
ใครบอกไม่ให้เขา
นะ
ใครไม่ให้บอกใครบอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันนะก็เหมือนกันกันที่ว่าหาหาว่าหลวงพี่อะไรอะเป็นต่างดงต่างดาวอะไรเนี่ย
ก็เห็นบอกว่านะกุฏิเขาไม่มีใครพูดหรอกแต่อาก็ฟังเองบอกว่ามันก็มีข้าวประกันนี้คือกัน
อืม
อ่า
เหมือนกัน
อยู่
เดี๋ยวได้ฟังฟังทีละเจ้า
เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ย
ครับเดี๋ยวฟังอย่างหลวงพี่เขาก็เช็คของแล้วหลวงพี่เขาก็รู้เดี๋ยวก็เนี่ยอย่าง
เออ
ผมมาอยู่ผมยังงงเลยเนี่ยผมเป็นพระใหม่เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พระหมู่ไปเนี่ยเออเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมถ้าขึ้นไปบนวัดปุ๊บพระอางหายก็ต้องโทษผมอีกแล้ว
มันคนละเรื่องแล้วเดี๋ยวพูดถึงประเด็นนี้ให้มันจบก่อน
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือไม่เข้าใจใช่ไหม
เออ
แล้วหลวงพี่เข้าใจยัง
หมายถึงว่าวันนั้น
เห็นป่ะ
ความหมายตรงนั้นน่ะเขาเข้าใจว่าเมื่อเมื่อ
ฟังกันเรื่องราวมาต่างๆนานาเหมือนกัน
อืม
ให้ขึ้นกุฏิแต่ไม่ให้ขึ้นศาลา
ก็ยังไม่ให้ขึ้นไงคือ
ไม่ได้ลึกซึ้งว่าตรวจสอบอะไร
ครับไม่ได้ตรวจสอบอะไรแต่ว่ากลัวว่าเขาซ่อนเงื่อนไว้ไงแล้วกลัวอย่างนี้
เออ แต่ทีนี้หมายถึงว่ามันไปทำวันวันของวันวันรุ่งขึ้นก็จะงานงานก็จะมาแล้วมันจบไป
ได้แต่แต่
พระ
แล้ว
เนี่ย
ปิดอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วแล้วทีนี้
ผู้นำผู้นำไม่มีใครอยู่ด้วยไง
อ่า ก็ ก็คือพวกผมไม่อยู่ไงมันติดข้างนอก
ไปดูงานกันไม่มีใครอยู่นี่ไง
อ่าไปดูงานดูอะไรแล้วผมบอกผมกลับมาทันไงถึงบอกอย่าเพิ่งขึ้นตรงนู้นนะเผื่อเขาทำอะไรไว้อะไรหายอะไรหายแล้วก็กลัวจะตกนักเราไงเพราะพระเอายากลับมาใหม่เดี๋ยวก็ว่าพระองค์นี้เอานู่นไปอันนี้ไป
แล้วไม่
ถ้าเข้าใจ
ไง
โยมไม่มาดูที
กันก็เปิดศาลา
ไปดูงานอยู่ระยองกันไงไประยองมากันหมดเลย
ก็ให้พระเช็คไปว่าอันนู้นหายนี่หาย นะอันนี้มัน
มันไม่
ถึงจะเอาเอกสาร
ไม่ใช่อันนี้
อ่า
เอาเองอะไรไม่ได้เกี่ยวกันแค่
จะไม่ให้เขาเข้าเลยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฟังก่อน
พระใหม่ฟัง
เพราะว่าเขาพูดอีกอย่างนึง
กุญแจได้อยู่ตรงยายรัดหมดแล้วแต่ว่าเราก็ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งขึ้นกุฏิเพราะยังไม่ได้เช็ค
อาจารย์อาจารย์
เออให้มาเช็คก่อนว่าอะไรมันหาย
ว่าอะไรไม่หายแค่นั้นเอง
ไม่ให้ขึ้น
สมมติถ้า
เออ
ศาลา
เออ
ให้อยู่ที่นี่ได้ให้อยู่ก่อนเรากลับมาทันเดี๋ยวจะค่อยเปิดเข้าไปทีเดียวในใจนะเพราะว่านี่ไม่อยู่
ในความหมายที่ทุกคนฟังตอนนั้นมันเหมือนกับให้เข้าเหมือนแม่นี้แต่ทีนี้ไอ้ของมันมาคาดเคลื่อนตรงที่ว่าจะตรวจสอบพระหรือตรวจสอบทรัพย์สิน
อ่า
เพราะตรงนั้นเรามุ่งที่จะทำความสะอาดรีบเร่งทำบุญ
ก็
แล้วเพื่อ
มันก็
มัน
ให้มา
ก็ยังไม่ใช่
เข้าใจคนละ
พักกุฏิแต่
ครับอ่า
อย่าง
ตรงนี้มาไม่ได้เงี้ย
เนี่ยมันไม่ตรงกันแค่นั้นเอง
ไม่มันเข้าใจคนละ
อ่า
แล้วก็
อย่าง
มันจะมา
เออกัน
อย่างนู้นอย่างนี้มัน
ก็ไม่
โอเคโอเคจบแล้ว
ไม่ใช่
ไม่นั่นกันนะครับก็คือไม่ประสานกันไง
อ่าจบ
อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็ไม่มาประสานก็คือทางทางลุงไม่ไม่ประสานกับทางผู้ใหญ่อ่ะอันนี้ผมบอกตามตรงเลยสมมติถ้าประสานกับทางผู้ใหญ่ปุ๊บมันจบจบไปละ นี่ถ้าลุงประสานกับทางผู้ใหญ่ปุ๊บ ไม่มีปัญหาแล้ว